ผมรู้ละเรื่องไหน <laughs> ครับผม
คุณนศ
จ้า
ชวนคุยกันเรื่องอีกเรื่องดีกว่าเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่มากๆตอนนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะ แผนการปฏิรูปขยายการเกษียณอายุจาก 62 เป็น 64 นะครับ
ที่ฝรั่งเศส
ของฝรั่งเศส มันเริ่มตั้งแต่ 19 มกราที่ผ่านมานะ สหภาพแรงงาน 8 แห่งหยุดงานออกมาชุมนุมประท้วงหนักๆเข้าตอนนี้พนักงาน ของรัฐนะครับคนขับรถไฟพนักงานโรงกลั่นน้ำมันครู รวมทั้งล่าสุดคุณนศพนักงานเก็บขยะ กูก็ไม่เก็บแล้วอะนะครับแล้วก็ตอนนี้
เออ
มีการชุมนุมประท้วงกว่า 2 ล้านคนนะครับในปารีสประมาณ 400,000 คน สุดท้ายเนี่ยรัฐบาลก็ยังไม่ยอมนะรัฐบาลก็ใช้ช่องว่างของกฎหมายในการผลักดัน เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ฝรั่งเศสเปลี่ยนจาก 62 เป็น 64 เรียบร้อยแล้ว โ
อ่า
ดยใช้เงื่อนไขตามมาตรา 49.3 ของรัฐธรรมนูญนะครับผ่านกฎหมาย ปฏิรูประบบบำนาญโดยที่ไม่ต้องผ่านสภา สุดท้ายฝ่ายค้านก็ยื่นขออภิปรายไม่ไว้วางใจ ในวันที่ 21 มีนาอาทิตย์ที่แล้วนะครับปรากฏว่าคุณนศ รัฐบาลสามารถรอดจากมติไว้วางใจไปได้อย่างฉิวเฉียด
อืม
พอออก
เฮ้ยผมว่ามันต้องคุยกันนะ
นั่นน่ะสิพอผ่านมาเสร็จปั๊บตอนนี้
มันไม่คุยกัน
ก็ยิ่งสร้างความโกรธแค้นอีกนะครับ
เออ
สุดท้ายล่าสุดนะครับล่าสุด ทางสหภาพแรงงานมีการประกาศประท้วงใหญ่อีกครั้งหนึ่งเป็น
วันที่6
6 เมษายนครับ
อ่า ผมรู้แล้ว
6เมษายนครับ งานนี้สนุก
วันที่6 ไม่แต่ว่าคือมันก็ขนมผสมน้ำยานะพี่เพราะว่า
ครับ
คนฝรั่งเศสเองก็บอกว่ามีคนไปปิดโรงกลั่นผมก็นึกในใจมันเกี่ยวตรงไหนวะ
ครับ
<laughs> คือมันมีหลายเรื่องไง แต่
ไม่แต่
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเศรษฐกิจเอาเป็นว่าอย่างนี้ก่อนเนาะ
รัฐบาลเขาก็เพิ่มนะคุณนศ เงินเกษียณเนี่ยถ้าบอกจาก
เออ
62 64 เนี่ยเขาก็เพิ่มจาก 1,000 ยูโรเป็น 1,200 ยูโรนะ
ไม่แต่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยคุณต้องเอาคนที่เขาเป็นคนฝรั่งเศสหรือว่าคนที่เคยอยู่ฝรั่งเศสมาเล่าเนาะมันมีความพิเศษนะพี่มันไม่เหมือนกันนะเพราะว่า
อืม ครับ
แบบแผนหรือว่าการจ่ายตังค์โดยการที่ระบบเกษียณเขาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเป็นแบบ50-60แบบเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วคราวนี้ถึงได้มากเกินก็จริงเนี่ยแต่ว่าคนก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับพี่เราทำงานไปอ่ะกำลังจะเกษียณนะ62อ้าว เหมือนกับปีหน้าจะได้เงินสมมติ 5 ล้านบาทอย่างเงี้ย
ต่ออีกสอง <laughs> ครับ
อีก2 ปีมันก็ต้องโกรธไหม
อืม
<laughs> เข้าใจป่ะคือ
ประเด็นปัญหาก็คือตอนนี้ภาพที่ชองเซลิเซ่นะครับ
เละ
ภาพของการขนส่งสาธารณะรถไฟ เครื่องบินนะครับหนักเข้าโรงเรียนฮะตอนนี้โรงเรียนเอ่ยสถานที่ของราชการดีถูกเผานะครับถูกทุบทำลาย
ขยะไม่เก็บมา
สาธารณูปโภค เต็มไปหมดเลย
ขยะไม่เก็บมาตั้งนานแล้วอ่ะ
ใช่อันนี้คือเรื่องใหญ่มากๆครับ
แล้วก็มาเผาทิ้งกันกลางถนนนะเนาะ ไอคนประท้วงก็ประท้วงกันไปไอคนเข้าไปใช้บริการก็ทำกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เนี่ยมันทำให้ผมคิดอย่างหนึ่งนะคุณโนต พี่ลงครับผมว่าตอนนี้ยุโรปเนี่ยอาการหนัก
ก็เป็นเรื่อง
ทั้งฝรั่งเศส
ผมคิดว่ามี3เรื่องสำคัญเนาะ
อืม
อย่างแรกก็คือเรื่อง เศรษฐกิจนะครับเรื่องการปัญหาที่บีบคั้นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของค่าแรงเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
ใช่
เรื่องของ
ผลกระทบเศรษฐกิจเงินเฟ้อหลังโควิดด้วยนะ
ค่าครองชีพ พลังงานเนาะ
เรื่องสงครามด้วยนะเออ
จริงๆผ่านมาอย่างที่พี่ปุ๊ว่าเนี่ยคือว่าเราก็ไม่ได้ใช้พลังงานมากเท่าที่คิดนะแต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องหลักเลยก็คือว่าเรื่องเงินเฟ้อเรื่องอะไรเนี่ยนะฮะจริงๆคนฝรั่งเศสเองเนี่ยก็ พื้นฐานก่อนนะขี้เกียจนะ
อืม
พื้นฐานเป็นคนขี้เกียจนะ
productivity ไม่สูงต่ำ productivity เมื่อเทียบกับโลก
ไม่ค่อยอยากทำอะไรเท่าไหร่หรอก พื้นฐานมันขี้เกียจคราวนี้ พอ เสร็จแล้ว productivity มันสู้คนอื่นไม่ได้นะฮะแล้วก็สุดท้ายพอรัฐบาลเนี่ยproductivity ต่ำ บำนาญมีปริมาณสูงคนทำงานมีน้อยเนี่ยเงินมันไม่พอจ่าย แต่ก็ต้องสงสารคนที่ทำงานมา 20-30 ปีที่หวังว่าวันนี้จะได้เงินก้อนเลยที่ตามที่ตัวเองหวังไว้เนี่ยแต่ไม่เป็นไปตามหวังเนี่ย อันนี้ต้องเห็นใจเขา นะฮะแต่ว่าปัญหาก็คือมันไม่มีตังค์จ่ายเพราะไม่มีตังค์จ่ายเสร็จทำยังไง หนึ่งต้องหาวิธีการทำให้คนทำงานเพิ่มสองต้องเลื่อนระยะการจ่ายไปเพราะว่าไม่มีตังค์จ่ายนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องแล้วก็เรื่องของพื้นฐานของฝรั่งเศสเนี่ยแนวความคิดนะครับ การวิถีของเขาเนี่ยมันมีความพิเศษของเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราจะพูดในด้านของเศรษฐกิจอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เพราะว่าวิธีการปกครองหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของฝรั่งเศสอะไรต่างๆเนี่ยมันมี อยากจะให้ผู้รู้ฝรั่งเศสมาเล่าให้เราฟังมากกว่า อันเนี้ยมันมีความลึกของมันอยู่นะมันไม่ใช่แค่ว่า ปัญหามันเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็มาครงเองเนี่ยถ้าเกิด ดูภาพรวมเนี่ยถ้าเขาพยายามขนาดนี้จริงๆเขาก็คงจะพยายามทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอยู่พอสมควรนะ ทางนั้นเขาคงไม่ผ่าน การอภิปรายไม่ไว้วางใจมาได้หรอกถึงจะฉิวเฉียดก็เถิดเนี่ยนะแต่สุดท้ายเนี่ยมันคงต้องเป็นประโยชน์ของคนส่วนรวมจริงๆ ผมเดานะฮะ
คือถ้าคงไม่เปลี่ยนก็คงอยู่ไม่ได้ อนาคตคงอยู่ลำบากแล้วนะครับ
อยู่ไม่ได้ไงก็กฎหมายก็เปลี่ยนไปแล้วไง
ผม ผมคิดอย่างนี้คุณโน้ตฮะทุกท่าน
เหมือนยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีอ่ะอุ้ยตาย
ใช่ใช่ใช่ คือปัญหาของเราเนี่ยคือ ผมกลับมองยุโรปแล้วมองกลับมาหาประเทศไทยนะ
ครับ
เวลานี้เรากำลัง วิ่งไปสู่การเป็นรัฐสวัสดิการ
คล้ายกันเลย
การที่จะมีสวัสดิการอันนั้นอันนี้มีเงินอันนั้นอันนี้มีสิทธิ์อันนั้นอันนี้ให้กับประชาชน คือผมไม่ปฏิเสธนะครับว่าทุกสังคมในประเทศนี้มันก็จะมีทั้งคนรวยคนจน คนปานกลางซึ่งปกติแต่ทีนี้ไอการจัดการเรื่องรัฐสวัสดิการเนี่ยมันต้องเรียนรู้จาก ประเทศที่เขาทำอยู่และขณะนี้เนี่ย ที่เขาทำได้เนี่ยเพราะว่าเขา มีอดีตเนี่ยคือเขาก็มี value added ในเรื่องของ product นะครับเรื่องของ tourism เยอะแยะมากมายคุณนศไปเที่ยวฝรั่งเศสคุณนศไปเที่ยวเยอรมันเนี่ยนะฮะ แค่เราไปเห็นไปถ่ายรูปไปตรงที่มันเก่าๆโบราณโบราณนะฮะไปดูพิพิธภัณฑ์แล้วก็มีความสุขแล้วถูกไหม
เออพี่
คือแต่บ้านเราไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ
เมื่อวานนี้รู้สึก ไอ
ครับ
ไอเขาเรียกอะไรอะศาลากลางของบอกโดอะสวยๆอะ
ครับ
โดนเผาไปเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
ประท้วงนี่แหละ
จริงดิ
เจ๊ง
โอ้ย
บอกโดที่ว่าบายที่เราชอบดื่มกันเนี่ย ศาลากลางโดนเผาไปเรียบร้อยแล้ว
อือหือ
อุ้ยเหรอคุณโน้ตผมเคยไปเพราะว่าผม
เอออันนั้นสวยๆอ่ะ
ไปประชุมที่โปอ่ะ ผมไปประชุมกับโทเทลที่โปเออแล้วก็ไปบอกโดโอน่าเสียดาย
โอ้ย
เป็น winery ด้วยแถวนั้น
ใช่ใช่ใช่เป็นส่วนของแถวแถวนั้นนะฮะ
คือแต่เห็นแล้วก็เห็นแล้วที่คุณโน้ตส่งรูปให้ดูเนี่ยผมยังนึกถึงตอนนั้นผมไปเดินไอ้ตรง
ก็ย้อน
วิหารนอตเตอร์แดมอะครับแล้วก็ นึกออกเลยภาพที่ถ่ายไปเนี่ยมาจากไอ้ร้านหนังสือมันจะมีร้านหนังสือสีเขียวๆอ่ะเป็นร้านที่แฮร์รี่พอตเตอร์เขาไปถ่ายอ่ะร้าน
ร้านดัง
อืมอืม
ดังเลยแหละร้านเนี้ยเออแล้วก็ขยะเต็มแต่พี่ใหญ่รู้ไหมที่พี่ใหญ่พูดเนี่ยผมเข้าใจเลยพี่คือเพราะว่าคนไทยหลายคนเนี่ยแล้วก็มีพรรคการเมืองเนี่ยบอกว่าเราจะเป็นรัฐสวัสดิการ เอาเงินจากไหนผมถามก่อนนะครับคือว่า
อืม
คือพูดแต่ง่ายมากครับคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่พี่ใหญ่บอกคือทำไมหลายประเทศก็ทำได้แม้แต่ประเทศที่ทำได้นะโดยยุโรปนะอนาคตอะผมว่าพังแน่นอน
ก็ยังเจ๊ง เจ๊ง
คือเจ๊งแน่นอนเพราะว่าคุณโน้ตพูดถูกรู้ไหมไอ้ฝรั่งเศสเนี่ยผมไปไม่ว่าจะเป็นอะไรแถวแถวแถวไอ้ชองอลิเซ่หรือว่าแต่ก่อนผมจะไปที่สำนักของโทเทลอยู่ที่ลาเดฟองนะคุณโน้ต
เจ๊ง
ลองไปเดินปารีสสิคนทำงานอ่ะอัลบาเนียทั้งนั้นเลยนะคนยุโรปตะวันออกทั้งนั้นเลย
<laughs> จริง
นะครับคือประเทศไม่มี productivity แล้ว
มันไม่มีคนทำงานอ่ะเออ
มันไม่มี productivity อะไรเลยคือยุโรปอะแล้วคุณโน้ตรู้ไหมเอออย่างที่ผมเคยเล่าอะประชุมทีนะผมทำงานอะ9 โมงถึงจะเริ่มเข้างานกันกินข้าว 4 ทุ่มนะครับชีวิตชิลมากๆอะผมมองไม่ออกเลยว่ายุโรปจะทำไงให้รวยขึ้นนะครับ
เออ ก็กินข้าวก็เล่นน่ะ11 โมงยันบ่าย 3อ่ะ ใช่ไหม
เอาอย่างนี้นะคือการตัดสินใจว่าเราจะทำwelfare state รัฐสวัสดิการให้กับประชาชนอยู่ดีกินดีได้เนี่ย ผมให้ข้อมูลนิดนึง ประเทศไทยเนี่ยมี 67-68 ล้านคนนะคุณนศ คุณปุ๊ เรามีคนเสียภาษี 11 ล้านคน เรามีนิติบุคคลอยู่ประมาณ 800,000 นะครับ 800,000 นะทั้ง SME ทุกอย่างรวมกันนะครับ นิติบุคคลที่มันสามารถรันได้และจ่ายภาษีเนี่ยประมาณสักไม่เกิน 200,000 ผมถามหน่อย ไอ้อย่างเหล่านี้นะครับ มันแล้วมันจะอยู่ได้ยังไงอ่ะในเมื่อ
คือพี่ใหญ่อันนี้คือบริหารปกตินะ
ครับ ครับ
เรายังไม่รอดเลยเอางี้ก่อนที่พูดมาทั้งหมดนี่บริหารปกติคราวนี้ยุโรปเนี่ยบริหารปกติมา
ใช่ ใช่
30-40 ปี
อืม
เนาะแล้วก็มา shit happen แล้วกันภาษาผมนี่แหละ
อืม
เกิดความซวยขึ้นมาเจอโควิดถูกไหม
ครับ
เจอโควิดออกมาเป็นไง รัฐบาลต่างๆเนี่ยเอาเงินออกมาช่วยเรื่องสุขภาพของประชาชนเนี่ย
ใช่
มากมายมหาศาลนะ แล้ว มาโดนดอกสองก็คือยูเครนรัสเซีย
แล้วมาผลกระทบทั้งหมดก็เกิดปัญหาเศรษฐกิจเงินเฟ้ออีก
เพราะฉะนั้น3ดอก4ดอกเนี่ยคือทำให้อันนั้นน่ะคือเขาบริหารดีนะ
อืม
แต่เรื่องความซวยมันเข้ามาแทรกทำให้เกิดปัญหาของเราเนี่ยบริหารปกติยังไม่รอดเลย <laughs> ยังไม่บวกความซวยเข้าไปนะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องคิดนะ
คุณนชจำได้ไหม ปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ายูโรต่ำกว่าดอลลาร์
ใช่
ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะจำแม่นเลย
จำได้
แล้ว <coughs> แล้วอย่างนี้เนี่ย ความเป็นไปได้ ของสภาพเศรษฐกิจที่มันจะทรุดตัวลง ทำให้ผลกระทบต่อค่าเงินต่างๆเรื่องของสภาวะความเป็นอยู่ของยุโรปเนี่ยมีสูงมากเพราะว่า มันยิ่งถดถอยถดถอยไปเรื่อยๆแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย productivity แต่เดิมมันก็ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วประเทศเนี่ยไอ้สิ่งที่มันมีอยู่ของดีเนี่ยมันก็ถูกทำลายไปละ ถามว่าอนาคตจะทำยังไงครับ
พี่ใหญ่ ชีวิตเราอ่ะ เราเห็นชัดแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม
นะตั้งแต่วันที่เครดิตสวิสมันเจ๊งอ่ะเราต้องใช้คำนี้จริงๆอ่ะพี่เคยคิดเหรอว่าเครดิตสวิสที่ยิ่งใหญ่ ระดับโลกอ่ะคือพอเราพูดถึงธนาคารระดับโลกอ่ะ ชื่อนี้มันขึ้นมาอันแรกเลยนะถูกไหม
ใช่
แล้วมันเจ๊งอ่ะ อันที่สองธนาคารที่มันเก่งที่สุด ตั้งแต่หลังสงครามโลกขึ้นมาก็คือ Deutsche Bank ก็มีข่าวกระเดวกระเดวกระเดวเฮ้ยอย่างนั้นในโลกนี้มันอะไรก็เป็นไปได้งั้นล่ะพี่ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ก็มันก่อนเจอนี่ผมต้องออกละเพราะว่าผมมีนัดกับ เนี่ยต้องไปคุยเรื่องไฟแนนซ์นี่แหละ ผมคุยกับทาง เจ้านี้แหละทางแถวแถวเอเชียเนี่ยนะฮะ ทุนเอเชียฮ่องกงตรงสิงคโปร์เนาะ เรามานั่งคิดดูเนี่ยเมื่อวันนั้นก่อนผมก็คุยกับเขาว่าเนี่ยถ้าเกิด Deutsche Bank เป็นอะไรไปนะ มันจะมีปัญหามาถึงเอเชียไหมเนี่ยนะครับ ก็กลับมาดูนะว่าเมื่อ2ปีก่อนเนี่ยเอาเป็นว่าผมเองเนี่ย นะคุณหนุ่ยเองพงสุขแล้วเนี่ยนะเชียร์ เรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะผมก็คิดในใจให้ฉันก็น่าจะมีบ้างเนาะเดี๋ยวฉันจะตกขบวนรถไฟหรือเปล่าเนี่ยนะ อ่ะ ไปซื้อไว้ซะหน่อยนะก็ไปลงทุนเนี่ยนะในคริปโตเนี่ยแล้วไม่เยอะหรอกก็ถือว่าเพราะว่าตั้งแต่คุณหนุ่ยตั้งแต่คุณ อะไรนะเดี๋ยวนะ ที่เป็น talent เราเนี่ย ไม่เจอเขานานละ เขาก็บอกว่าเอาซื้อนิดหน่อยพี่เราก็ซื้อนิดหน่อยแต่ว่าโอเคมันเรียบร้อยไปแล้วแต่ แบงก์ในแถวแถวเนี้ยเอเชียของเราเนี่ยไม่ว่าธนาคารประเทศไทยธนาคารสิงคโปร์อะไรพวกนี้นะครับ เขาไม่ลงในเรื่องพวกนี้เลยนะ
อืม
แล้วกลายเป็นว่าตอนเนี้ยรอด
ครับ
conservative ก็ถือว่าดีนะ ก็ถือว่าใช้ได้ เออ ก็เอาจริงถามเขาแหละว่าเฮ้ยยุโรปบรรลัยแล้วเราจะเอาไงวะ
แต่ตอนนี้ ครับ
<laughs> พูดอย่างเงี้ยเอาง่ายๆนะ
คุณโนตแต่สิ่งที่น่าคิดอันหนึ่งมันมีตัวเลขที่มันเปลี่ยนแปลงในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ แหล่งการเงินหรือธนาคารใหญ่ๆของโลกเนี่ยสุดท้ายมันกลับมาแถวเอเชียหมดละ
เออใช่
สมัยก่อนเราเห็นJP
จริง
Morgan ใช่ไหมครับ Morgan Stanley อะไรต่างๆ
จริง
ตัวนี้อันดับหนึ่งเนี่ยแบงก์อะไรรู้ไหมฮะ
เอออะไรพี่
อันดับหนึ่งของโลกตัวนี้เป็น ICBC
ฮะของจีนสิ
ใช่ครับ ICBC คือ Industrial Commercial Bank of China ICBC ประเทศไทยก็มีสาขาอยู่ <coughs> อันดับสองเป็น ก็ยังเป็น HSBC อยู่
เออ
นะครับอันดับสามเนี่ย
ฮ่องกงเซี่ยงไฮ้แบงก์คอร์ปอเรชั่น
อันดับสามหนักเข้าไปอีกครับ China Construction Bank
อ่ะ ธนาคารที่เป็น conglomerate ของรัฐบาลจีนทั้งนั้นเลยนะส่วนใหญ่
ใช่ครับใช่ครับส่วนอันดับสี่เป็น BNP Paribas
อันนี้อยู่ในยุโรปของสวิสใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าจะไม่ผิด
ใช่ครับ ของฝรั่งเศสของฝรั่งเศส
ของฝรั่งเศส
ครับอันดับห้าเนี่ยเป็นของญี่ปุ่นครับมิตซุยUFJ Financial Group นะครับ Bank of Tokyo
มิตซุยนี่แบบซื้อไปซื้อมาหลายรอบมากเลยนะ
ใช่ตอนนี้ก็มาถือหุ้นใหญ่เป็นของแบงก์
ชื่อยาวยาว
สีเหลืองเราใช่ไหมครับ
กรุงศรีป่ะ กรุงศรีไหม
กรุงศรีใช่กรุงศรี
ใช่ไหมกรุงศรีเนาะ
ครับ
เออมิตซุยนี่กลุ่มทุนใหญ่เออ
อันดับหก อันดับหกก็คือ JP Morgan นะครับ
ครับ
อันดับเจ็ดครับเป็น Agricultural Bank of China จีนมาอีกครับ
อืม
นะครับอันดับ8ก็เป็น Bank of China แบงก์ชาติอันดับ8อันดับ9เป็น Credit Agricole Group นะครับอันนี้เป็นของฝรั่งเศส แล้วก็ อันดับ10เป็นชื่อคุ้นหูมากๆนะครับของอังกฤษคือบาเคล ครับ
เอออันเนี้ยไอ้แบงค์เนี่ยพี่มันอ่านว่าบาเคลใช่ป่ะ
เนี่ยสิบแห่ง บาเคลครับ
ไม่ใช่บาเคล
<laughs>
เออมันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะ
ครับ
เออเมื่อก่อนมันมีอันหนึ่งที่ใหญ่มากคือ RBS Royal Bank of Scotland เนาะ
ครับ
ที่ตาเหมือนเซ็นทรัลบ้านเราอ่ะ หายไปแล้วเหมือนกันเนาะ
ก็สรุปฟันธงว่าตอนนี้ ความมั่งคั่งของโลกเนี่ยมันเคลื่อนย้ายจากตะวันตกมาสู่ตะวันออกเรียบร้อยแล้ว
นะฮะ
นะครับก็เป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆครับครับผม
จริงด้วย